เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวย พร้อมเข้าอยู่ได้เลย บรรยากาศดีร่มรื่นสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ มีต้นไม้แล้วก็มีสนามหญ้าเรียบร้อยนะครับ อากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติครับร่มรื่นสดชื่นด้านหน้าถนนคอนกรีตเดินทางสะดวกสบาย มีไฟถนนให้ด้วย ไม่มืดไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้าน นะครับไม่น่ากลัวครับอยู่อาศัยได้จริง แต่ก็ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ พื้นที่กว้างขวางมากเลยครับ มีสนามหญ้าหน้าบ้านให้ด้วย เนื้อที่ 90 ตารางวาเลย กับราคาเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยเหมือนใหม่พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ 1,950,000 บาท บ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยครับสุดคุ้ม แล้วทำเลดีด้วยนะครับ ใกล้สวนสัตว์ใกล้เทคนิคครับ ขับรถแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง เยื้องกับโรงแรมโกลเด้นแลนด์รีสอร์ทครับ ห่างจากถนนใหญ่ เส้นสวนสัตว์เพียงแค่ 100 เมตรเท่านั้นนะครับ ภายในก็ยังสวยครับภายใน มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้หลายคันเลยทีเดียว สวยพร้อมอยู่ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน แปลงนี้อยู่โคราชนะครับ ใกล้กับเทคนิคสุรนารี ถนนหน้าบ้านนี่กว้างมากนะครับ 10 เมตรเลยนะครับ ความกว้างของถนนหน้าบ้าน เบอร์โทร เบอร์ไลน์เจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ